อยากให้มาฝึกแบบว่าเส้นที่แบบว่ามันแบบทางไปนาอะไรอย่างนี้นะ ไม่อยากให้ไปยกว่าถนนใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เจ๊หนึ่งลากลากอะไรเงี้ย ลากเงี้ยหรือว่าถ้าใครแบบว่าใส่สเตอร์ใหญ่แบบว่าพอกระแทกให้มันลอยได้ก็ดีนะทุกคนคือมันจะแบบว่าไม่ได้ข้ามขั้นตอนอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ คือยกยาวๆอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วเอามาดูมาดู นี่นี่ น้ำมันมันแบบไม่เกินครึ่งถังอ่ะ
โอ้
มันจะร่วงเพราะว่าถังน้ำมันมันมันกินน้ำมันไม่ได้เอาง่ายเออมันจะร่วงนะผมก็ถือว่าเรามาสอนว่าที่เตอร์หน้าที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็น สิบหกนะครับผมสิบหกสามสิบเอาดูดูเดี๋ยวไม่เชื่ออีกพี่สิบหกมันยกได้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
สามสิบนะ
เออมึงโม้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะผมเอาจริงๆมันยกได้แต่ว่ามันยกได้กี่เดียวนะครับผมเออก็จะไม่มีอะไรแหละแล้วก็ยางที่เราจะแนะนำวันนี้เป็นยางแล้วแต่ถนัดแล้วกันแต่ว่าเราจะแนะนำเป็นยางสองร้อย สองร้อยหน้าหลังหรือว่าถ้าอยากแบบว่ายกแบบชิวๆเออแบบยกง่ายๆเลยนะนี่เลยรุ่นนี้เลยนะครับผมนี่ยางเท่าไหร่นะสองห้าศูนย์
โอ้โห
หรือว่าสองสองห้าวะเนี่ย
น่าอย่าง
สองห้าศูนย์ป่ะ
ใช่ครับ
เออก็รุ่นนี้มันจะหน้าหน้ายางมันจะแบบว่าสัมผัสเยอะมันจะคุมง่ายนะผมถ้าแบบว่ายางสองร้อยอย่างนี้มันก็มันคุมได้แต่ว่า
จะยากหน่อย
เออมันยากมันยากเพราะว่าหน้ายางสัมผัสมันน้อยมันจะทำให้รถเอียงก็สายยกน่าจะรู้ดีถ้าแบบว่าคนไหนแบบว่าเพิ่งฝึกนะครับผมก็จะรู้ว่า อาการยอดฮิตเลยเอ้ยพี่แม่งรถแม่งเอียงซ้ายว่ะโอ้ยรถแม่งเอียงขวาว่ะเออก็จะประมาณนี้นะผมรถผมก็เป็นสเต็ปห้าสามนะสำหรับคนที่แบบว่าเข้ามาดูใหม่แล้วแบบว่ายังไม่รู้สเต็ปรถนะผมเอาจริงเนี่ยเราอยากจะเอาสเต็ปแบบว่าเดิมแคมมายกแหละเพราะว่า
อื ม
สำหรับน้องๆเฮ้ยอยากจะฝึกหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะคือบางทีเขาแบบว่ารถเขาไม่ได้ทำแบบลูกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบว่า work กว่านี้แล้วก็เอาห้าสามมาถ่ายแล้วกันนะครับผมเออก็จะมานี้รถก็ไม่มีอะไรเบรกลงเบรกหลังครบนะทุกคนอืมแล้วก็คันนี้มีแผ่นกดคลัตช์ เดิมๆถามว่ามันยกได้ไหมมันยกได้นะมีแค่สเตอร์ก็ยกได้แหละเอาจริงแต่ว่ามันต้องใช้ทักษะนิดนึงถ้าลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่ามันคือมันโล่งแล้วลมมันแรงมาก
โอ้ ใช่
อ่าก็ทรงรถ หนึ่งเลยถ้าแบบว่ายกจริงๆนะทรงเดิมจะยกมันสุดรุ่นอะไรก็ช่างทรงเดิมยกมันสุดนะผมถ้าแบบนี้มาดูเอามาดูบางคน นี่ โคนมันจะเป็นอย่างนี้นะผมเอาจริงยกยังไม่ถึงไหนเลย
ทำไมเป็นงี้วะ
อ่าแล้วอันนี้คือคำเตือนนะหนึ่งเลยคุณต้องมีถุงมือแล้วก็มีหมวกกันน็อกแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบแต่ว่าผมไม่ได้ใส่มานะพอดีแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้แย่ๆว่ะรองเท้าผ้าใบก็ขาดนะไม่มีแบบไม่มีจะใส่อะทุกคนเออแล้วก็สนับ ข้อศอกแล้วก็สนับแบบว่าพวกเข่างี้ถ้ามีก็ดีนะครับผมหนึ่งเลยห้ามขาดถุงมือแล้วก็หมวกกันน็อก
ครับ
พอดีว่าช่วงนี้ก็แย่แล้วทุกคนแบบไม่มีถุงมือใส่ <laughs> ยอกๆก็เราไม่มีนะผมยังไม่ได้ซื้อมาห้ามนะทุกคนถ้าไม่มีถุงมือหรือว่าหมวกกันน็อกเนี่ยห้ามเด็ดขาดรองเท้าผ้าใบต้องมีไม่งั้นเวลาคุณล้มเนี่ยไอ้พวกนี้แม่งแตกหมดเลยเล็บตรงเล็บตีนแตกมั่วซั่วหมดใครที่เคยล้มก็น่าจะรู้เตือนแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้แบบว่าสนับสนุนให้ทุกคนมายกบนถนนอะไรแบบนี้นะหนึ่งเลยคือเอาไปสนามไม่ได้
อย่า ครับ
อ่าสองคือจะไปยกแบบ ถนนใหญ่มันก็ ไม่คือเนาะผมก็พยายามแบบว่าเลี่ยงถนนใหญ่แล้วก็ออกมาเส้นที่มันเป็นอย่างนี้อ่ะดูดู มันเป็นถนนแบบว่าทางเขาไปนานะครับผม
ใช่
ถามว่าผิดไหมเอาจริงผิดนะขึ้นชื่อว่าแบบถนนเนาะมันผิดเนาะแต่ว่าผมพยายามที่แบบว่ามาเล่นนะครับผมแบบเส้นที่มันทางเออมันไม่ไม่ค่อยมีคนอ่ะดูดิเนี่ยอยู่นี่สักสิบนาทีก็ไม่มีรถใหญ่อ่ะเออถ้าแบบว่ามีผ่านมาเราก็แค่หยุดแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ ไม่มีคนแล้วอะ ใช่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูในมุมกล้องติดหมวกกันเลยนะผมจะสอนแค่แบบว่า trick เอาขึ้นแล้วกันเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่ามันยกยาวไม่ได้อยู่แล้วนะตอนที่แค่แบบว่าเรากระชากขึ้นแล้วก็บิดบิดบิดไปแค่นั้นเองนะผมอ่าอ่าทุกคนเดี๋ยวมาดูในมุมนี้กันบ้างนะผมก็
อา อ๋อ
step ไม่มีอะไรมากใครที่จะฝึกก็อยากให้มาฝึกแบบว่าเส้นที่แบบว่ามันแบบทางไปนาอะไรอย่างนี้นะไม่อยากให้ไปยกว่าถนนใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำ trick สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะฝึกจริงๆนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราเรารถข้างหลังไปก่อนขั้นแรกให้เราใส่เกียร์หนึ่งก็เกียร์หนึ่งลากลากไปเงี้ยลากเงี้ยหรือว่าถ้าใครแบบว่าใส่สเตอร์ใหญ่แบบว่าพอกระแทกให้มันลอยได้ก็ดีนะทุกคนคือมันจะแบบว่าไม่ได้ข้ามขั้นตอนอะไรอย่างงี้เนาะนี่อันนี้คือ basic เลยสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยแบบยกเลยนะค่อยๆทำแบบนี้ไปก่อนเอียงว่ะถ้ามันเอียงก็ให้เราปล่อยลมหลังนะครับผมล้อหลังอ่ะเอออ่าส่วนวิธีขึ้นนะทุกคนเราก็ลากเกียร์หนึ่งไปเกือบสุดเกียร์นะไม่จำเป็นต้องรอบต่ำนะเพราะว่ารอบมันจะสูงเกินมันจะเด้งแรงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องแบบว่าสับเกียร์กลางอากาศนะสำหรับคนที่เริ่มใหม่จริงๆนะผมหนึ่งเลยดรีมเนี่ยเป็นรถที่ยกง่ายที่สุดเพราะว่าท้ายมันต่ำกว่าเวฟนะผมมันมันไม่จำเป็นต้องที่แบบว่าไปดึงกระชากอะไรขนาดนั้นนะให้ค่อยๆแบบว่าฝึกไปเรื่อยๆนะผมไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยวันนี้กูต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะหนึ่งเลยอยากจะบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นภายในแบบว่าวันสองวันนะครับผมเอาแบบว่าเอาจริงๆเลยนะเอาแบบปล่อยมือหรืออะไรเงี้ยแม่งขั้นต่ำอ่ะขั้นต่ำจริงๆนะเดือนหนึ่งอ่ะต้องมีนะครับผมถ้าแบบว่าฝึกหนักจริงๆนะเออก็อยากให้ทุกคนฟังไว้ด้วยแล้วก็คำเตือนอะไรก็อยากให้ฟังไว้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมายกให้ดูอีกนี่ basic นะเอาแบบ basic เอนะค่อยๆแต่ว่าเพิ่มไปทีละนิดนะครับผมเอาจริงเกียร์สองพยายามแบบว่าสับให้สุดเกียร์ก็ได้นะสับขึ้นปุ๊บแล้วก็ค่อยเลี้ยงนะผมเอาจริงเกียร์สองเกียร์เดียวอ่ะคือก็ลากได้ยาวมากแล้วนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปสับเกียร์ให้มันแบบว่ากระชากแล้วก็คว่ำอะไรอย่างนี้นะครับผมเออมันอันตรายค่อยๆแบบว่าเล่นไปทีละเกียร์ก็ได้นะผมก็ ถ้ามันจะเกินนะทุกคนดีมันไม่ถอยหรอกดีมันไม่ค่อยหงายนะผมเอาจริง ส่วนส่วนใหญ่จะหงายก็จะเป็นรุ่นเวฟถ้าส่วนใหญ่นะเออเพราะว่าเวฟเลยหนึ่งเลยเวลามันเกินอ่ะมันมันคือมันคว่ำไปเลยไงเพราะว่าท้ายมันสูงใช่ไหมพอมันเกินมันก็จะเกินคว่ำไปเลย <laughs> เป็นไงสับมันสับไม่ได้นะทุกคนเออสเตอร์เบอร์เนี่ยแต่ถ้าผมใส่สักสิบห้าหรือว่าสิบสี่สามสิบประมาณเนี้ยคือน่าจะสับสามสับสี่ได้แหละ แค่นี้มันก็โหเอาจริงมันมันมันก็ยกได้นะทุกคน คือเอาจริงมันยาวเลยแหละแต่ผมไม่อยากกดมันเยอะนะเดี๋ยวจะให้ดูบางโคนนี่ ดูบางโคนดิ <laughs> สงสารบางโคนว่ะเนี่ย อันนี้ขนาดแค่โช้คสามสองศูนย์นะไม่ยังลากขนาดเนี้ย ถ้าผมใส่แบบเตี้ยๆเหมือนที่เขาใส่กันอะไรนะ สามหนึ่งศูนย์หรือว่าสามร้อยโอ้โหน่าจะขูดแบบ ขูดแบบ ชิบหายหมดอะ <laughs> ฮะ เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะครับผมลองแบบว่าเอาไปใช้ดูถ้าถามว่ารอบใช้อยู่เท่าไหร่มันไม่มีรอบบอกคืออยากจะให้แบบว่าจับแบบ ใช้ความรู้สึกนะครับผมพอรอบมันตึงๆหน่อยเราก็สับแค่นั้นเองอ่าเอาอีกรอบอ่ะ <laughs> สับแล้วก็ร่วงก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นเวฟอย่างนี้คือตอนยกสามสองศูนย์นะโชคเนาะ มันจะไม่ขูดนะครับผมมันก็จะยกชิวๆหน่อยแต่นี้คือมันนี่ขนาดว่าสามสองศูนย์นะ มันยังขูดอะเอาง่ายๆโช้คเดิมยังขูดนะผมดีมถ้าแบบว่าชอบยกล้อจริงๆนะหนึ่งเลยดีมท้ายมันแบบเตี้ยมันยกสนุกนะครับผมมันไม่ต้องแบบว่าไปกระแทกนะเพราะว่า ตูดเราอะมันนั่งมันนั่งแบบกลางๆเนี้ยมันก็ไปได้แล้วนะครับผม โคตรสนุกอะยกดีมนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ทางที่เรามาก็อยากจะพูดอีกรอบหนึ่งกลัวดราม่านะผมนี่เป็นทางที่แบบว่าเขาแบบว่ามาทำนากันเนาะ ไม่อยากให้แบบดราม่าไอ้พี่มายกนู่นนี่นั่นไอ้อย่างหนึ่งไม่ได้สนับสนุนที่แบบว่าให้แบบมายกล้ออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบบว่าคนที่จะฝึกว่าเอ้ยเอาไปแว้นในสนามอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าอยากยุยงส่งเสริมอะไรก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงนี้ก็ดูคำเตือนด้วยนะครับผมก็อยากเตือนหลายๆคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ทุกคนไปละ